ด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE อีกแล้วนะครับอ่ะวันนี้นะครับพี่ชายครับส่งน่าจะเป็น Boss ME 80แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับใครที่จะส่งของมาแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับส่งมาเราก็จะมีวิดีโอนะครับนะในการแกะนะฮะของท่านนะวันนี้นะครับนะ น่าจะเป็น ตำรวจด้วย <laughs> พี่พานุพงศ์นะพี่พานุพงศ์มาจากเชียงใหม่เลยนะครับส่งมาให้เรา test นะครับเราก็จะมีวิดีโอการแกะอันนี้คือยังไม่ได้แกะนะครับนี่ของเพิ่งมาส่งนะครับเราก็เลยต้องถ่ายคลิปไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับนี่นะครับนี่โชว์ให้เห็นเลยว่าใครนะครับที่จะซื้อขายนะครับกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็ส่งมากันได้เลยนะครับส่งมา test กันได้นะครับเอ๊ะทำไมต้องส่งมา test ก่อนด้วยล่ะนะครับบางทีเนี่ยนะครับ มันแฮงมันรัวเลขมันวิ่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยลูกค้าบางคนไม่ได้บอกเราไงนะครับพอมาถึงแล้วเนี่ยโอ้โห พอโอนเงินไปเสร็จแล้วหายเงียบเลยเราได้ของพังมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่คุ้มเราถูกไหมครับวันนี้เราเลยต้องอาศัยเครดิตของเราแล้วก็เขาเรียกว่า โปรไฟล์ของเราครับในการรับซื้อของในสไตล์แบบนี้เลยก็คือส่งของมาให้ test ก่อนเลยนะครับเราต้องบอกตรงๆแบบนี้เลยเพราะว่า คุณขายของดีคุณขายของดีจริงๆ 100% ยังไงคุณก็ได้เงินตามที่ตกลงไว้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะ ขอให้ของดีนะครับขอให้คุณมีของดีมีของจริงเนี่ยนะครับยังไงเราก็ เขาเรียกว่าอะไรยังไงคุณก็ได้เงินอยู่แล้วไม่ต้องห่วงกันนะครับ ส่งมากันได้เลยนะครับเนี่ยหลายๆคนได้ส่งมาผมพยายามทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยว่าของเราในของจริงนะครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไม่ได้แบบ นู่นนี่นั่นเลยนะครับนะคือของมานะครับนะเงินไปแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะ กรุงเทพนะครับเชียงใหม่นะครับวันเดียวถึงนะครับส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงนะครับถ้าต่างจังหวัดนอกเหนือจากนี้ก็ประมาณ 2-3 วัน ประมาณนี้นะครับหาดใหญ่ก็ประมาณ3วัน ครับโหนี่แพ็คมาค่อนข้างดีมากนะครับ <laughs> อันนี้แกะกันลำบากเลยทีเดียวเชียวนะครับ ดีแล้วนะครับดีแล้วคือแพ็คอย่างนี้ดีแล้วนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรผมแซวเล่นเฉยๆนะครับคือของมันจะไม่เสียหายนะเวลาของถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่า มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะสมบูรณ์นะของจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นี่โอเคนี่แกะมาแล้วนะโอเคครับผมนะเหลืออันนี้ เดี๋ยวเรามาแกะไอ้ตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างกันครับสำหรับเจ้า Boss ME 80 ตัวนี้โอ้โหพี่ชายแพ็คมาค่อนข้างดีมากนะครับมีการกระแทกซับมาข้างในอีกอันนึงด้วยโอ้โหแกะกันแบบว่าระนาวเลยทีเดียวเชียวอ่ะมีอันนี้อีกอ่ะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวยกขึ้นมาดูนะครับอ่ะโอเคนี่ตัวเขานะครับอันนี้หม้อแปลงอยู่ในนี้ โอเคหม้อแปลงอยู่ในนี้นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ ใครจะซื้อขายนะครับก็จัดมาได้เลยนะครับและเรารับซื้อแลกขายแลกเทิร์นนะครับนี่เลยเห็นไหมครับ มาแล้ว Boss ME 80 นี่เห็นไหมครับ นี่ครับของจริงนะครับไม่ต้องห่วงนะสมรรถภาพนี่ค่อนข้างดี เพราะว่า อยู่ในกล่องนี้อยู่แล้วนะครับ และค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยว test เสร็จก็โอนเงินให้กับพี่ชายเลยนี่นะครับนี่คือถ่ายให้ดูเลยนะครับใครจะส่งของมาไม่ต้องห่วงนะครับ คือคุณได้เงินล้าน%อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนี่ร้านเรานี่เห็นไหมครับเป็นร้านเล็กๆก็จริงแต่ว่าเขาเรียกว่าชัดเจนมากๆ บางคนบอกชัดเจนกว่าร้านใหญ่ๆอีกด้วย นี่นะครับอันนี้เขาบอกกันนะ ผมไม่ได้บอกตัวเองเดี๋ยวจะหาว่าคุยอีกนะ อันนี้เขาบอกกันนะครับ เพราะว่าอะไรเนี่ยเรามีวิดีโอแบบนี้ให้คุณได้ดูเนี่ยนะครับ คือไม่มีบิดพลิ้วแน่นอน คือแกะออกมายังไงเนี่ย คือเนี่ยวิดีโอมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับนะ ถ้าสมมติมีสมมตินะมีแตกหักเราก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วถูกไหมครับแต่นี้ไม่มีแตกหักเนี่ยนะครับ มันมีวิดีโออ้างอิงกันได้เห็นไหม เนี่ยนะครับนี่คือวิธีการรับซื้อของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ส่งมาได้เลยนะครับยังไงคุณก็ได้เงินนะครับ ขอให้คุณมีของดี ขอให้คุณมีของจริง ยังไงก็ได้เงินนะครับอ่ะจัดไปแล้วกันนะครับ ฝากคุณด้วยนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE จัดไปครับ